ข้าพเจ้าขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมประชุมพร้อมกันในวันนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคลำปาง ข้าพเจ้าทราบดีว่าวิทยาลัยของท่านมีผลงานที่โดดเด่นและมีประวัติที่ดีมาโดยตลอด ข้าพเจ้าขอสานต่อเจตนารมณ์ที่ดีของวิทยาลัยแห่งนี้ และจะนำทำผลงานให้วิทยาลัยแห่งนี้ก้าวหน้าและโดดเด่นยิ่งๆขึ้นไป ข้าพเจ้าขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับข้าพเจ้า ทุกวันนี้ที่วิทยาลัยก้าวหน้ามาได้ขนาดนี้ เป็นเพราะบุคลากรทุกท่านร่วมมือร่วมแรงกันทำงาน จึงได้ออกมาสำเร็จประสบความสำเร็จ หากข้าพเจ้าทำงานคนเดียวคงไม่อาจสำเร็จลุล่วงเป็นแน่แท้ ข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณทุกท่าน และหากข้าพเจ้าทำประเพณีหรือทำพฤติกรรมไม่ดีอันใดผิดไป ข้าพเจ้าก็ขออภัยมาณที่นี้ ขอให้ทุกท่านช่วยกันตักเตือนข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้าทำผิดกฎของวิทยาลัยแห่งนี้ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุม ขอบคุณครับ